สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูภัสจะมาสอนในเรื่องของการหารเลขยกกำลังนะคะ ครูภัสมีคำถามนะคะคำถามก็คือ ถ้าให้นักเรียนเขียน 2 ยกกำลัง 8 หารกับ 2 ยกกำลัง 3 ในรูปเลขยกกำลังนักเรียนจะเขียนออกมาได้ยังไงคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องรู้ก่อนเลยว่า 2 ยกกำลัง 8 เนี่ย 2 เป็นฐานเลขชี้กำลังก็คือ 8 แล้วก็หารกับ 2 ยกกำลัง 3 2 คือฐานเลขชี้กำลังก็คือ 3 เพราะฉะนั้น 2 ยกกำลัง 8 ก็คือ 2 คูณกัน 8 ตัว 2 ยกกำลัง 3 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ตัวนะคะ เราก็เลยเอามาเขียนเป็นแบบนี้สังเกตว่า 2 ตัด 2 ได้นะคะ ตัด 2 ได้แสดงว่าก็จะเหลือ 2 คูณกันทั้งหมด 5 ตัว เราก็เลยเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ว่า 2 ยกกำลัง 5 นั่นเองนะคะ สังเกตว่าวิธีนี้ก็ยังช้าอยู่ มาลองสังเกตกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปสังเกตเราจะต้องพิจารณาการหารเลขยกกำลังออกเป็น 3 กรณีนะคะ กรณีแรกเนี่ย m มากกว่า n นะคะ แล้วก็กรณีที่ 2 m เท่ากับ n และกรณีสุดท้ายก็คือ m น้อยกว่า n นั่นเองนะคะมาดูในตารางกันเลย สังเกตจากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเนี่ยก็คือ 5 ยกกำลัง 8 หารกับ 5 ยกกำลัง 2 5 ยกกำลัง 8 เนี่ยคือ 5 คูณกัน 8 ตัว 5 ยกกำลัง 2 ก็คือ 5 คูณกัน 2 ตัวนะคะ เราก็เลยตัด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 แล้วเนี่ยเราจะได้ 5 ยกกำลัง 6 นั่นเองนะคะ เลขชี้กำลังของตัวตั้งก็คือ 8 เลขชี้กำลังของตัวหารก็คือ 2 เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังของผลหารก็คือเลข 6 นั่นเองนะคะครูจะให้เวลาทำตารางนี้ 1 นาทีค่ะ
A few moments later.
เฉลยนะคะ มาเฉลยกันเนาะในข้อที่1เนี่ยสังเกตนะคะ เราลองสังเกตดูนะคะ เลขชี้กำลังของตัวตั้งเนี่ยก็คือ 8 เลขชี้กำลังของตัวหารก็คือ 2 แต่ดันมาได้เลขชี้กำลังของผลหารเนี่ยคือ 6 มันมีความสัมพันธ์กันยังไง ให้ทดไว้ในใจก่อนนะคะ ต่อไป 3 ยกกำลัง 9 หารกับ 3 ยกกำลัง 8 ตัดไปตัดมาก็จะเหลือ 3 แค่ตัวเดียวนะคะ โดยที่เลขชี้กำลังของตัวตั้งเท่ากับ 9 เลขชี้กำลังของตัวหารเท่ากับ 8 แสดงว่าเลขชี้กำลังของผลหารก็เลยเป็น 1 นะคะ ลองดูว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง มาดูข้อที่มันเป็นทศนิยมบ้างนะคะ 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง 5 หารกับ 0.2 ตัดไปตัดมาเราจะได้ 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง 4 นะคะ เลขชี้กำลังของตัวตั้งคือ 5 เลขชี้กำลังของตัวหารคือ 1 เลขชี้กำลังของผลหารก็จะเป็น 4 เฉลยนะคะจากตาราง เฉลยข้อสุดท้ายด้วยละกันเนาะ n ยกกำลัง 4 หารกับ n ยกกำลัง 2 เราจะได้ n ยกกำลัง 2 เลยนะคะ โดยที่เลขชี้กำลังของตัวตั้งเนี่ยก็คือ 4 เลขชี้กำลังของตัวหารก็คือ 2 และเลขชี้กำลังของผลหารของเราก็คือ 2 นั่นเอง จากตารางสังเกต นะคะ 8 ถ้าเราเอา 8 ลบ 2 เราจะได้ 6 เลยนะคะ 9 ลบ 8 ก็ได้ 1 5 ลบ 2 ก็ได้ 3 5 ลบ 1 ก็ได้ 4 แล้วก็ 4 ลบ 2 ก็ได้ 2 จากการสังเกตตรงนี้นะคะ เราก็เลยสรุปได้ว่าอ๋อการหารเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเดียวกัน ผลคูณที่ได้จะเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนนั้น และมีเลขชี้กำลังของผลหารเท่ากับเลขชี้กำลังของตัวตั้ง ลบกับเลขชี้กำลังของตัวหารนั่นเองค่ะ มาดูในกรณีแรกนะคะ กรณีที่ m มากกว่า n เนาะ กรณีที่ m มากกว่า n เนี่ย ถ้าเราหารกันเนี่ยแล้วตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาเนี่ย เราก็จะได้ว่าอ๋อ มันก็จะเหลือ m ลบ n ตัวนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ว่า a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เนี่ย จะเท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะคะ แสดงว่าเราจะได้สมบัติการหารเลขยกกำลังมา 1 ข้อก็คือ ถ้าฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย มาดูตัวอย่างที่ 1พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้อง กระจายตัว3กำลัง 9 คือ 3 คูณกัน 9 ตัวก็เขียนไปปุ๊บปุ๊บหารกับ3กำลัง 4 แล้วมาตัดอย่างเงี้ยมันใช้เวลานานเกินไปนะคะ เพราะนั้นในเมื่อเรารู้สมบัติแล้วเนี่ย เราก็เอามาใช้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ 3 ยกกำลัง 9 หารกับ 3 ยกกำลัง 4 เราก็เอา 9 ลบ 4 เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 3 ยกกำลัง 5 ได้เลยนะคะ ไปต่อตัวอย่างที่ 2 อุ้ยฐานมันไม่เหมือนกันแล้ว ย้ำเสมอนะคะว่าฐานจะต้องเหมือนกันก่อน ทำยังไงให้ 8 เป็น 2 นะคะ เราก็ลองใช้บทนิยามดั้งเดิมดูก็คือ 8กำลัง 2 คือ 8คูณ8เนาะพอมันเป็น8คูณ8เนี่ย เราก็จะได้ว่า 8 เกิดจาก 2 คูณกัน 3 ตัว เราก็เลยจะได้เป็น 2กำลัง 3 คูณ 2กำลัง 3 แล้วหารด้วย 2กำลัง 4 สังเกตนะคะ ด้านบนเนี่ยมันเป็นการคูณกันเนาะ เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ในคลิปที่แล้วเนาะ ใคร ยังไม่ได้ดูการคูณเลขยกกำลังนะคะ สามารถไปกดดูได้นะคะในคลิปการคูณเลขยกกำลัง ต่อไปนะคะ เราจะได้เป็น 2 ยกกำลัง 6 หารด้วย 2 ยกกำลัง 4 นะคะ เราก็เลยจะได้เป็น 2 ยกกำลัง 2 นั่นเอง สรุปนะคะ สรุปจาก 2 ข้อเมื่อกี้อ๋อแสดงว่าฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในกรณีที่ m เท่ากับ n กันบ้าง กรณีที่ m เท่ากับ n เนี่ยเราจะได้ว่าพอมันหารกันแล้วเนี่ยมันจะเท่ากับ 1 พอดีนะคะลองใช้สมบัติการหารดูนะคะ a กำลัง m ลบ n เนี่ยจะเท่ากับ a กำลัง m ลบ m เพราะฉะนั้น m ลบ m เนี่ยก็เลยได้ 0 นะคะ a กำลัง 0เนี่ยเราก็เลยจะได้เป็นบทนิยามอีกบทหนึ่งก็คือ a กำลัง 0 เท่ากับ 1 หมายความว่าอะไรก็ตามยกกำลัง 0เนี่ยก็ได้ 1 เนาะแสดงว่าข้อ1เนี่ย3กำลัง 0 ได้ 1 ลบ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 0 ก็ได้ 1 0.8 ทั้งหมดยกกำลัง 0 ก็ได้ 1แล้วถ้าเป็นเศษส่วนล่ะก็ได้ 1 ค่ะจากบทนิยามตัวด้านบนนี้นะคะ จำไปเลยนะ ไปต่อเรามาดูในกรณีที่ m น้อยกว่า n กันบ้างกรณีสุดท้ายแล้วนะคะ สังเกตนะคะ3ยกกำลัง4หารกับ3ยกกำลัง6ข้อนี้นะคะตัดไปตัดมาเนี่ยเราจะเหลือตัวส่วนเนี่ยก็คือ3คูณกัน2ตัวเราจะได้เป็น1ส่วน3ยกกำลัง2นะคะเราลองใช้สมบัติกันบ้างเลย3ยกกำลัง4ลบ6นะคะเราจะได้3ยกกำลังลบ2อ๋อ ดังนั้นเพื่อให้สมบัติการหารเลขยกกำลังตัวนี้นะคะเราก็เลยจะใช้กรณี m น้อยกว่า n ด้วยนะคะเราเลยให้ตบมันลงมาถ้าพูดง่ายๆคือตบมันลงมาก็จะเป็น1ส่วน3ยกกำลัง2นั่นเองนะคะสังเกตว่าเลขชี้กำลังก็จะไม่ติดลบแล้วเราก็เลยจะได้เป็นบทนิยามใหม่ขึ้นมาอีก1บทนิยามนะคะก็คือ a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะคะพูดง่ายๆก็คือถ้าเลขชี้กำลังติดลบให้นำมาเป็นตัวส่วนด้านล่างแล้วก็เขียนตัวเศษเป็นเลข1แทนนะคะมาดูกันลองคิดดูข้อ1 2ยกกำลังลบ4นะคะเราก็เลยจะได้เป็น1ส่วน2ยกกำลัง4ต่อไปลบ5ทั้งหมดยกกำลังลบ2เราก็เลยจะได้เป็น1ส่วน ลบ5กำลัง2ลบ5กำลัง2เราก็เลยจะได้เป็น1ส่วน25นั่นเองนะคะ ลองทำดู จงหาผลลัพธ์นะคะของ7กำลัง4คูณ7กำลัง2แล้วก็หารด้วย7ยกกำลัง8นะคะสังเกตว่าตัวเศษเนี่ยมันคูณกันอยู่เนาะตัวเศษมันคูณกันอยู่เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยเราก็เลยจะได้เป็น7กำลัง6จากนั้น7กำลัง6หารกับ7กำลัง8ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะคะจากนั้นเราจะไม่นิยมให้ตัวเลขชี้กำลังติดลบเราก็เลยตบมันลงมาก็จะเป็น1ส่วน7กำลัง2นั่นเองนะคะ ถ้าจะทำให้เป็นผลสำเร็จก็1ส่วน49เราก็สรุปได้ดังนี้นะคะว่าถ้าฐานเหมือนกันหารกันอยู่เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยเราก็จะได้ทั้งหมด3สมบัตินะคะ3สมบัติที่เกิดขึ้นเนาะตามนี้นะคะ ให้เวลาทำ2ข้อนี้นะคะ2นาทีค่ะ
A few moments later.
เฉลยนะคะข้อที่1เนี่ยเราก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 8 นะคะ คูณกับ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 4 ตรงนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน แล้วก็จะตอบเป็น 2 ยกกำลัง 4 ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น 16 ต่อไปข้อ 2 5 ยกกำลัง 0 อะไรก็ตามยกกำลัง 0 ได้ 1 นะคะแล้วก็คูณกับ 2 ยกกำลัง 4 จาก 8 ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลัง 3 แล้วก็จากลบ 2 ยกกำลังทั้งหมดยกกำลัง 8 ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลัง 8 ได้นะคะ ก็เราก็เลยจะได้เป็น 2 ยกกำลัง 7 หารกับ 2 ยกกำลัง 8 เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น 2 ยกกำลังลบ 1 ถ้าเราไม่อยากให้มันติดลบก็จะเป็น 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 1 นั่นเองนะคะ สรุปนะคะวันนี้ที่เราได้เรียนไปก็คือ เราจะได้ว่าอะไรก็ตามยกกำลัง 0 ได้ 1 นะคะ แล้วก็ a กำลังลบ n จะเท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง n ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้ามันติดลบทำให้มันไม่ติดลบก็คือเขียน 1 ส่วนได้เลยนะคะ จากนั้นวันนี้สมบัติของการหารเลขยกกำลังที่เป็นหัวใจหลักเลยก็คือฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย โอเค บ๊ายบาย